ต่อไปเป็นการถามคำศัพท์นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆ นะครับ มาดูว่า
สบายสบาย
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
โม่อย่าว่า
3 จะตอบได้หรือไม่นะครับ
อะไร
เอาคำแรกนะครับ MONKEY monkey
ลิง
ลิง
ปรบมือหน่อย
มันไม่ใช่ NMONDAY ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
แล้วมันวันจันทร์แล้วเอ้ย
เออ
MOON moon moon
ข้อมูล
ไม่ใช่
ข้อมูล <laughs>
ไม่ใช่
ดวงอาทิตย์
MOON moon
ดวงจันทร์
ปรบมือหน่อย
มูนมันหมายถึงค่ำครับพี่ดอก
อ้าว NAME names name
เมฆ
ชื่อถูกต้อง
ข้อบอก
ORANGE orange
ส้ม
ถูกต้องเก่งนะเนี่ย
ตบมา
บักส้มโอบักส้มโอ
PAN pan
โอ้ระบักฮะ
pan
แพน
pan
ด้า
PAN pan
ด้า
แพนด้า
ไม่ใช่
<laughs> แพนด้า
ไม่ใช่แพนด้า pan กระทะ
โอ้กระทะทองแดง
กระทะทอง
pan กระทะ PARK park
นะ
park
พัก
พัก
park
พัก
PARK park
หมูอะไรหมูอะไร
park
หมูอ้วน
พัก
หมูอะไรหมูอะไร
สวนสาธารณะ
อ้าว
เอา
หมายถึงหมูอะไรหมูที่แบบว่าเป็นอาหารหมู
<laughs>
หมูอะไร
RABBIT rabbit
กระต่าย
ปรบมือหน่อย rabbit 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 ใช่ได้
มึงซื้อแกงหรือว่าขี้
ยืดเลยตอบมาได้สองข้อ
RING rings
ฮะ
rings
ลิง
ลิง
ring the
สริง
Lord of the Ring อ่ะ the ring
สลิง
the Lord of the Ring ใครดูไหม
สลิง
ไม่เคย
ring
ถังขยะ
ไม่ใช่
ลิงอะไรไม่ทัน
ring แปลว่าแหวน
ฮะ
แหวนเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า ring
ลิงมันแต่งงานกันแหวะ
ลิงมันแต่งงานกัน
ไม่กันเนี่ย
<laughs> มันไม่ใช่แต่งงานกับแหวน ring นะ
มันแต่งงานกับแหวน
คำต่อไป
มันชัก
RULER ruler
นะ
ruler
ความรู้
ไม่ใช่
ความรู้
ruler
รู้เลย บ้าน
ไม่ใช่
คือ
โรงเรียน
เวลาไปโรงเรียนเราจะใช้เวลา เขียนไปเขียนมาแล้วเราก็จะขีด
มันรัด
ปรบมือหน่อยถูกต้อง
ขีดไม้บรรทัด
นะ SHIP ship
ฮะ
ship
ชิป
ship
ชีพสลาม
<laughs> ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ship <laughs>
ชิป
Ship ship
ชิบหาย
ไม่ใช่ ship ship
ปาก
แปลว่าเรือ ship แปลว่าเรือไม่ชิปหายนะไม่ใช่นะ
ดีมซื้อประพันธ์ออกกับบ้านแต่ว่าตอมกระถามหาอีก
S M
ต้านไปน้ำดีม
L small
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 เดี๋ยวว่าไง
Small
ไม่ใช่ small small
สมอง
ไม่ใช่
หัว
small
ผม
small แปลว่าเล็กๆนะเล็กเล็กๆเอาใหม่
โอ้
S N A K E snakes
งง
ปรบมือหน่อยเสมอ นี่คำง่ายสุดแล้วนะเนี่ย
เงินเหรอ
เออ
S O N G song song
ร้องเพลง
เพลง
เอาแล้วไปพูดเขาว่าร้องทำไมนั่นมันซิงอะซอง
S T A N D stand
ฮะ
stand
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 understand
Stand
ดีมบ่กับบ้านติ
เต้น
stand
เบ่ไปเลยน้ำตาลแต่
Stand แปลว่ายืนนะเอาใหม่
สู้ไป
ดาวปีดไม่ใช่เหรอ
S W I M swim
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 สวิม
ปลาดักแห
<laughs> ไม่ใช่
ปลา
ไม่ใช่
มอง
ไม่ใช่
แห
ไม่ใช่
สมูท
ไม่ใช่
สลิง
Swim swim แปลว่าว่ายน้ำ
อ๋อว่ายน้ำจมน้ำตายแล้วมั้ง
หนีบดีๆหนีบดีๆหนีบไว้เดี๋ยวเสียงมันออกนะอันนี้ก็ถามไปแล้วนะเอาศัพท์ที่ยังไม่ได้ถามนะ
เคเค
ง่ายๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดสักหน่อย
ไม่ดำไม่ดำ
T O M A T O tomato
มะเขือเทศ
ฮะ
มะเขือเทศ
ปรบมือหน่อยเอาเก่งนะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ซอสเหรอไม่ใช่ซอส
เขากล้องที่
V A N van
แวน
แหวน
van van
พาย
ไม่ใช่
เรือ
ไม่ใช่
มี
van
แฟน
ไม่ใช่ van van ว่า
หมูอะไรหมูอะไรหมูอะไร
van
หมูอะไร
Van
หมูอะไร
เกี่ยวกับพวกที่เป็นรถยนต์
หมูอ้วน
Van
รถเมล์
ไม่ใช่
รถบัส
ไม่ใช่
รถเรือ
รถวิ่งไป
ไม่ใช่
รถทัวร์
รถปิกอัพ
ไม่ใช่
รถมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
รถยนต์
ไม่ใช่ เกือบถูกแล้วรถอะไร Van
รถยนต์เก่า
<laughs> ไม่ใช่
รถ
รถตู้
เอา
นี่คำนี้ถ้าตอบได้นี่เก่งมากเลย
ฮะ
WIG wig
ฮะ
wig
ผมปลอม
อ้าวเก่งเลยโอ้เก่งเก่งเก่ง
อะไรนะเมื่อกี้วิกอะไรนะ
วิกคำต่อไป
วิกแปลว่าอะไร
Z E B R A
ผมปลอมเอ้ากี้กูบอกว่าผมปลอม
zebra
มาลาย
เก่งเก่ง Z O O zoo
ฮะ
zoo
สวนสัตว์
เก่ง
นี่เราได้ต่อสู้
เก่งเก่งมากเลย
สู้
ชี้เก่งนะชี้เก่งนะ เดี๋ยวคำใหม่คำนี้นะ
ยังไงจีดัง
D A N C E dance dance
สุนัข
ไม่ใช่
เด่นเลย
dance
เด่นแสดง
เกือบถูกแล้ว
แสดงหนัง
dance
เต้น
โอ้เก่งเก่งอันนี้เก่ง
เอออาจารย์เด่น
E A R ear
หู
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอียขี้
E Y E eyes
ตา ตา
โอเค
ตาอายตา
นะคำนี้สำคัญเลยนะ
อาย
ถ้าคำนี้ไม่รู้นี่ถือว่าไม่เก่งเลยแหละถือว่าไม่ใช่คนอีสานเลยนะคำนี้นะอ้าว F A R M E R farmer
ฟาร์ม
ไม่ใช่
ฝ่ามือชาวไร่
ไม่ใช่
ชาวนา
นี่
เก่งเก่งเก่ง F L O W E R flower
ฟางข้าว ชาวไร่
flower
ชาวสวน
ไม่ใช่ flower
นา
ไม่ใช่
ทุ่งนา
ไม่ใช่
ไร่
ดอกไม้
เอาตอนที่บอกว่าฟ้ามือนี้ผมนึกถึงถุงขาวเลย
อ้าวคำสุดท้ายดีกว่านะคำสุดท้ายนี่ยากมากเลยคำนี้นะ
ไว้นะ
G I R A F F E giraffe
ยีราฟ
คอยาว
มันยากตรงไหน
เอาอีกคำหนึ่งดีกว่าเอาอีกคำหนึ่งดีกว่านะเอาอีกคำหนึ่งดีกว่า S E A D head
หัว
เฮ็ด
ศีรษะหรือว่าหัวนั่นเอง
ถึงบอกว่าหี
คำหนึ่ง I C E ice
น้ำแข็ง แดกแดกแดกน้ำแข็งว่าอมน้ำแข็ง
K E Y key
ฮะ
key
ปากกา
ไม่ใช่ K E Y key เกี่ยวกับเวลาเราจะเข้าบ้านเราทำอะไร
ฮะ
เปิดประตู
ไม่ใช่
แปรงฟัน
เราจะเข้าบ้านเราทำอะไรก่อน
ล้างตีน
ไม่ใช่
เปิดประตู
ไม่ใช่ อะไรก่อนอ่ะ
อาบน้
เวลาเราจะเข้าบ้านเราทำอะไร
ำอาบน้
ไม่ใช่
ำอะไรอะ เราจะเข้าบ้าน
จะทำอะไรจะเข้าบ้านทำอะไร
ฉี่
จะเข้าบ้านถ้าไม่มีอันนี้เข้าบ้านไม่ได้เลย
อะไรไม่มีอะไร ไปใช้
ไม่ใช่
กุญแจ
เริ่มเตอร์เก่งเลย
ไม่ใช่
เตอร์เก่งนะนะ
กุญแจ
จบแล้วนะ เอาคำไหนดีคำสุดท้ายดีกว่า คำสุดท้ายดีกว่านะหลายคำแล้ว
ยากไหม ยากไหม ขอประพาสหน่อยยากไหม
คำสุดท้ายนะ เดี๋ยวหาก่อน เอาไปแล้วนี่เอาไปแล้ว เอาคำสุดท้าย เอาคำนี้ดีกว่าคำสำคัญเลยคำนี้ MOM moms
ฮะ
moms
มัม
Moms
เด็ก
ฮะ
นะ
อะไรนะ mom
มอม
mom
มอน
ไม่ใช่
เด็ก
MON mom
ใหญ่
ไม่ใช่
ยาลำไย
ไม่ใช่
ไหทองค
moms moms
ำห
ไม่ใช่ moms
ำฮะ
moms
สี่
Moms มี dad แล้วก็มี moms moms
มัม
mom ไม่ใช่มัมนะ mom
เยอะเยอะ
ไม่ใช่
เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเกลื่อนลงตีน
แล้วเหรอ
Moms
เพื่อน
เราเกิดมาทุกคนต้องมี moms ถ้าไม่มีไม่ ถ้าไม่มีมัมไม่เกิดไม่ได้ มัมคืออะไร
มัมคือ
คือใคร
แม่
ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
กำลังตอบเลย
ครับ
เห็นไหม